เป็นวันสำคัญและทุกคนก็ได้บูชาพ่อธาตุแม่ธาตุนะครับ พวกเราทุกคนได้สืบทอดประเพณีการลอยกระทง ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีแล้วก็ยินดีมากๆนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณครับ
ต่อไปหน่อยเดี๋ยวจะเสียงไม่ปัญญาเดี๋ยวฉันทำอีกที
อ๋อครับผมก็นะครับ หนึ่งปีนะครับ นอกจากเสร็จบุญกฐินแล้ว บุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการลอยกระทงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเกิดมาพระพุทธเจ้าจะสอนสมสม่ำเสมอเลยว่าให้บูชา นะครับ พ่อแม่ทั้งห้าองค์นะครับ ตั้งแต่พ่อแม่ที่ให้กำเนิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่ให้กำเนิดแล้วยังมีนะครับ พ่อแม่ธรณี พ่อแม่โพสพพ่อแม่คงคา ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อธาตุแม่ธาตุที่ให้โอกาสเราได้เกิดมาเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ คือได้มีโอกาสมีตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังกระดูกเส้นเอ็นน้ำเลือดน้ำหนอง ตั้งแต่เกสาโลมานักขาทันตาตาโจ พ่อแม่ที่เราควรบูชาก็คือร่างกายสังขารของเรา เพราะนั้นการบูชาพ่อแม่ของเรานะครับ ก็คือองค์พระบิดาธาตุก็คือการที่ทำไมครับ ใช้ร่างกายสังขารอุปกรณ์ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายจิตวิญญาณนะครับ องค์พระบิดาธาตุองค์พระมารดาธาตุนะครับ ทั้งสี่ธาตุที่ให้โอกาสมาให้ดวงจิตเราได้อาศัยเกิดหนึ่งภพหนึ่งชาติ ได้มีโอกาสเกิดเป็นกุลบุตรบ้าง กุลธิดาบ้าง เพราะนั้นสัตว์ประเสริฐเนี่ยสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานไม่มีโอกาสทอดกฐิน ไม่มีโอกาสลอยกระทง ไม่มีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระเรียนธรรม ไม่มีโอกาสสร้างมหาทาน ไม่มีโอกาสสร้างทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา แต่เราเป็นสัตว์ประเสริฐซึ่งสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน คือสามารถใช้กายสังขารอุปกรณ์ในร่างกายของเราที่เป็นข้าทาสรับใช้จิตวิญญาณของเรานะครับ เพราะนั้นถ้าเราเป็นบุคคลที่ดูแลพ่อธาตุแม่ธาตุดี ก็คือการใช้ร่างกายสังขารที่มีธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายของเรานะครับ ในการทำคุณประโยชน์ อย่างบางคนเกิดในศาสนาพุทธคริสต์อิสลามฮินดู หรือว่าบางคนต่างๆ ใช้ร่างกายสังขารทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ สังคมส่วนรวมพระพุทธศาสนาได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือได้สร้างสรรค์ให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า หรือสังคมส่วนรวมทำไมครับ พัฒนาการไปในสิ่งที่ดีและเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกตัวเราเองว่าประเสริฐ มนุษย์หรือมนุษย์ประเสริฐคือเป็นบุคคลที่มีจิตใจสูง มีจิตใจดี มีดวงตาเห็นธรรม เป็นบุคคลที่ใช้ร่างกายสังขารเนี่ยประกอบคุณงามความดีได้ หรือเรียกง่ายๆก็คือสามารถละชั่วกลัวบาป มีจิตที่เป็นฮิริโอตปะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบูชาพ่อธาตุแม่ธาตุอย่างพระแม่คงคา นะครับพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพองค์พระบิดาธาตุทั้งสี่เราก็ใช้อะไรครับใช้ความดีใช้จิตดีใช้กายดีใช้สิ่งที่ดีๆที่เราประกอบคุณงามความดีทุกวันทุกวันเนี่ยบูชาพ่อธาตุแม่ธาตุไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระหรือการที่ทำไมครับฝึกเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาฝึกพรหมพรหมวิหารสี่นะครับฝึกสิ่งดีๆที่เรา ทำขึ้นมาในทุกวันทุกวันที่เรียกว่าวิบากกรรมดีจนเป็นเสบียงแห่งบุญหรือเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเอาสิ่งเหล่านี้บูชาพ่อธาตุแม่ธาตุนะครับเพื่อสักการะบูชาเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้คือการบูชาสูงสุดตั้งแต่บูชาพระพุทธเจ้าบูชาบูชาพระธรรมเจ้านำพระธรรมมาใช้ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นำมาใช้ในชีวิตจิตวิญญาณของเราแล้วก็ทำไมครับส่งต่อมายังหมู่มวลมนุษย์สังคมส่วนรวมฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกคนที่เป็นชาวพุทธก็ดีบุคคลที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ดีและก็พยายามที่จะสืบทอดประเพณีนะครับการลอยกระทงบูชาพ่อธาตุแม่ธาตุนำสิ่งเหล่านี้นะครับไปบูชาไปสักการะบูชาและไปขออธิษฐานบารมีขอผ่านกรรมเนาะเราใช้น้ำ เป็นเป็นธาตุแรกเลยร่างกายเรามีน้ำตั้งแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเราใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคชะล้างในการดื่มกินในการที่พยุงให้ร่างกายสังขารเราเนี่ยนะครับดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะนั้นธาตุแรกที่เราบูชาก็คืออะไรครับพระแม่คงคาเพราะนั้นเอาสิ่งดีๆเอาคุณงามความดีไปขออธิษฐานกรรมนะครับแล้วก็ขอผ่าน วิบากกรรมผ่านสิ่งที่ไม่ดีที่จะผ่านมาอีกหนึ่งปีเราเคยทำอะไรไม่ดี